สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีเข้าสู่วันที่ 6 ตุลาคมนะฮะ ซึ่งก็เป็นวันที่ 6 ของเดือนแล้ว แต่เงินก็ใกล้หมดแล้วอะ ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าเงินใกล้หมดได้ยังไง <laughs> โอ้ตายแล้ว รู้สึกว่าเงินหมดเร็วเกินไปอะ คิดว่าเงินเนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ 20 วันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ <laughs> วันที่ 6 ก็จะหมดแล้ว แต่ช่างมันเถอะ เอาของเงินไป อาจจะไม่เครียดเรื่องเงิน เพราะตอนนี้เรายังมีเงินกิน วันนี้นะฮะ แล้วก็จะไปซ้อมละครเหมือนเดิม <laughs> ทำไมชีวิตมันต้องวนเวียนวนลูปอะไรกับการซ้อมละคร แล้วก็แค่นั้นแหละ แล้วก็กินข้าว ซ้อมละคร กินข้าว ซ้อมละคร กินข้าว ซ้อมละคร กินข้าว แล้วก็ซ้อมละครนะฮะ <laughs> ชีวิตมันมีแค่นี้ อย่าไปคิดอะไรมากมายนะฮะ โอเค งั้นก็ขอตัวก่อนนะฮะ ก่อนที่เพื่อนจะโวยวาย โอ้ย
ได้
ตอนนี้มาดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ตึกคณะตัวเองนะฮะ
โอ้ยมอง <laughs> ไปปากกา
ตายแล้วใครมาใส่มอง <laughs> ที่จอดรถมิดแล้วนะฮะ ไม่มีที่จอดรถให้เราแล้วนะฮะ ไม่มีเลย
กลัว
เริ่มค่อนข้างที่จะกลัวมันกำลังจะตกหนอง สยองขวัญเวอร์นะฮะ ต้องไปดูมันในฝั่ง <laughs> ฟ้ารองไปตอนนั้นกลับบ้าน <sighs> ชีวิตชิวๆกับการมาดูน้ำท่วมนะฮะ โอ้ยเงาสวยเด้อ น้ำใสเด้อ แต่ใครจะกล้าลงมาทีนี้ ถ้าโทรศัพท์ตกลงไปใครจะเก็บให้วะ <laughs> ณ หน้าตึกคณะตัวเอง และนี่คือน้ำ <laughs> นี่คือน้ำ ท่วมขึ้นอีกแล้ว ไม่มีท่าทีจะลดลงเร็ว สภาพเอ้ย จะได้มาเรียนไหมเนี่ยสภาพ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ เอาไม่ใช่นะฮะ สวัสดีตอนยามเย็นนะครับ ของวันที่ 6 ตุลาคมเนาะ วันนี้ก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย แล้วก็นั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องดีทั้งนั้นเลย ก็รู้สึกแย่มาก ตอนนี้รู้สึกแย่มาก เพราะว่ามีเหตุการณ์กราดยิง ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ เป็นการยิงเด็กศูนย์เด็กเล็ก ก็เด็กเล็กก็เสียไปหลายคนเหมือนกัน วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่แฮปปี้ แล้วก็รู้สึกว่าดิ่งมาก แต่ก็พยายามทำใจตัวเองให้ดี แล้วก็มาปิดคลิปวันนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้แล้วก็ได้ไปซ้อมละคร แล้วก็ได้ไปเล่นน้ำที่ตึก7ของเรา แล้วก็ได้กลับมาบ้านก็มาฟังข่าวที่สะเทือนใจ วันนี้ก็รู้สึกว่าเศร้าแล้วก็ขอปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันที่7นะฮะ